มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผอ.เผยนิสัยแท้จริงแพทย์หญิง ที่ว่าคนไข้สุดจะทนแล้วจริงๆ เรียกว่าเป็นคลิปที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะคะ หลังจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น พาร์ท ห้าจุดสอง ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าร้องเรียนตรวจสอบ ญาติคนไข้ วิวาทะกับบุคลากรทางการแพทย์ สื่อสังคมช่วยตรวจสอบ เหตุแล้วก็ขยายผลที่มาที่ไป เพื่อปัญหาได้ถูกแก้ไข ญาติคนไข้ ถามว่าเต็มใจทำงานปะเนี่ย บุคลากรท่านหนึ่งบอกว่าไม่ ญาติคนไข้บอกว่าไม่น่าเป็นหมอนะ บุคลากรท่านหนึ่งตอบว่าใช่ พอดีพาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงแสน เจอเหตุการณ์แบบนี้ในคลิป ต้องทำยังไงดีครับ เป็นภาพภายในห้องทำงานของแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่ง นั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้ สวมชุดสีม่วงคล้ายยูนิฟอร์มของบุคลากรทางการแพทย์ และใช้โทรศัพท์มือถืออยู่เกือบตลอดเวลา จากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นโดยญาติคนไข้ เข้าไปพยายามสอบถามว่าเหตุใดไม่ให้บริการ ส่วนเจ้าหน้าที่หญิงตอบกลับว่าไม่ใช่ผู้ให้บริการ แต่เป็นผู้บริบาล และหากอยากถ่ายคลิปก็ถ่ายไป โดยเบื้องหลังที่นั่งของแพทย์หญิงมีป้ายข้อความใหญ่ บอกว่าห้ามถ่ายภาพและบันทึกเสียงก่อนได้รับอนุญาต หลังจากนั้นญาติคนไข้ก็ถามเจ้าหน้าที่ตอบว่า ถ้าเป็นญาติคุณไปรักษาคุณจะทำยังไง เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวบอกว่าฉันก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าญาติของฉันโง่อย่างนี้ ล่าสุดผอ.โรงพยาบาลยอมรับแล้วนะคะว่าคนในคลิปเป็นแพทย์หญิงประจำโรงพยาบาลจริง เป็นแพทย์หญิงทั่วไป ไม่ได้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพราะทางโรงพยาบาลขนาดเล็ก ซึ่งปกติแพทย์คนนี้เป็นคนจิตอาสา มีงานบริการที่ไหนก็จะอาสาไป แล้วก็ปกติก็ทำหน้าที่ได้ดี แต่เป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน บางครั้งก็เป็นลักษณะนี้ จนเคยเกิดกรณีคล้ายกันไม่ต่ำกว่า สาม ครั้ง ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลมีการทำทัณฑ์บน และพิจารณาขั้นเงินเดือน และออกหนังสือเตือนอยู่ตลอด แต่พฤติกรรมก็ยังแก้ไม่หาย ครั้งนี้จึงได้หารือกับคณะกรรมการโรงพยาบาลทบทวนข้อเท็จจริง พฤติกรรมของแพทย์ถึงความไม่เหมาะสม จึงมีคำสั่งพักงานแพทย์หญิงคนนี้ไว้ก่อนเป็น ห้า วัน เพื่อให้ไตร่ตรองพฤติกรรมของตนเอง จากนี้จะมีการเสนอเรื่องไปทางสำนักงานสาธารณสุขหรือว่าสสจ.พิจารณาว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อแก้ไขในระยะยาวและจะประสานติดต่อไปทางคนไข้ เพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ